พี่ม่อน นี่เป็นชีวิตครั้งที่สองของพี่ แล้วก็เป็นชีวิตครั้งที่สองของผม ผมไม่รู้ว่า โลกนี้จะมีโอกาสให้เรามีชีวิตครั้งที่สามอีกไหมอ่ะ เพราะงั้น ผมไม่อยากรอแล้ว ใจพี่เต้นแรงปะ ของผมก็เหมือนกัน ชอบมากเลยอะ เวลาที่เราทั้งสองคนรู้สึกถึงใจของกันและกัน พี่ม่อน หืม พี่ช่วยอยู่ฟังเสียงหัวใจของผม จนกว่ามันจะหยุดเต้นเลยนะครับ อืม สวยมากอ่ะ จริง ไป
ขับรถมาต้องนานอ่ะเมื่อยไหม
โอ้ยไม่เลยชิล
อืม
โห
แต่ จะว่าไป อยู่วันนี้ก็ หนาวเหมือนกันนะเนี่ย
หนาวเหรอ เอามือมานี่ดิ นี่ถูแบบนี้ถู เป็นไงดีขึ้นปะ
ดีขึ้นเยอะเลย มาตามพี่บ้าง
แป๊บนึง โอ้ อุ่นจริงด้วยแฮะ
ถูไปถูไป
วันที่ฟ้ามันดูหม่นแค่เธอเข้ามามันก็สดใส เสียงของเธอฟังทีไรเหมือนเสียงเพลงบรรเลงจับหัวใจ มองกี่ที ก็ละลายเราก็หายไปในตาของเธอ ดังเวทมนต์สะกดไว้ โดนตกแล้วหัวใจ ให้เธออยากให้รู้ You make me feel like sunshine. You You make the whole world smile. You You are the magic of my life. อยากใกล้เธอ baby แค่รอยยิ้มเธอแค่เสี้ยวนาที ฉันก็ฝันดีไปแล้วทั้งคืน ก็ไม่รู้ว่าจะฝืนหัวใจยังไง ดังต้องมนต์ทุกที เพียงแค่ฉันได้ใกล้เธอ วันทั้งวันก็มีความหมาย Baby I don't want a sunrise, I just wanna see your eyes. มองกี่ที ก็ละลาย เราก็พายไปในตาของเธอ ดังเวทมนต์สะกดไว้ โดนตกแล้วหัวใจ ให้เธออยากให้รู้ You make me feel like sunshine. You You make the whole world smile. You You are the magic of my life. อยากใกล้เธอ baby แค่รอยยิ้มเธอแค่เสี้ยว
วิญญาณ คือคลื่นความถี่ต่ำ ที่ต่ำเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะมองเห็นได้ ผม ม่อนมนายุวรพัฒน์ คือคนที่รับรู้คลื่นความถี่ต่ำและมองเห็นวิญญาณได้ ซึ่งนั่น ก็ทำให้คลื่นความถี่ต่ำของวิญญาณที่ชื่อว่าเทมทินภัทรธนาธิการ ดึงดูดให้ผมกับเขา ได้มาพบกัน ต้องขอบคุณคลื่นความถี่ต่ำที่ผมไม่เคยอยากจะมองเห็น ที่ทำให้พวกเรามีกันและกันอย่างในทุกวันนี้ และถึงแม้ว่าวันนี้การรับรู้ในคลื่นความถี่ต่ำของพวกเราจะถูกตัดขาดไปแล้ว แต่ทว่าเสียงของจังหวะหัวใจที่กำลังเต้นไปในจังหวะเดียวกัน กลับกำลังดังก้องประโยคที่เป็นดั่งคำสัญญา เปรียบเหมือนถ้อยคำบอกรักที่ครอบคลุมทุกความรู้สึก มันอาจไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เหมือนคลื่นความถี่ต่ำที่ต้องตรวจจับด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับความรักกลับต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าหัวใจและสัมผัสมัน ด้วยตัวคุณเอง
I don't want a sunrise, I just wanna see your eyes. มองกี่ทีก็ละลายเราก็พายไปในตาของเธอ ดังเวทมนต์สะกดไว้ โดนตกแล้วหัวใจให้เธออยากให้รู้ You make me feel like sunshine. You You make the whole world smile. You You are the magic of my life. อยากใกล้เธอ baby แค่รอยยิ้มเธอแค่เสี้ยวนาที ฉันก็ฝันดีไปแล้วทั้งคืน ก็ไม่รู้ว่าจะฝืนหัวใจยังไง ดังต้องมนต์ทุกที อยากให้รู้ You make me feel like sunshine. You You make the whole world smile. You You are the magic of my life.
You make me smile. You are the magic of my life. Ba-da-da-ba, ba-da-da-ba, ba-da, ba-da. ดังต้องมนต์ทุกที
Amarin Tiwi.